Trick or Treat สวัสดีครับ ครั้งนี้แจ็คมีเรื่องลึกลับของโลกเกี่ยวกับชายชุดดำมานำเสนอ ถ้าบอกว่าชายชุดดำหลายคนอาจจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าบอกว่า Men in Black หลายคนคงนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง เอ็ม ไอ บี ขึ้นมา ซึ่งมันก็ถูกต้องครับ ชายชุดดำก็คือหน่วย เอ็ม ไอ บี อย่างในภาพยนตร์ ที่จะคอยทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างคนกับมนุษย์ต่างดาว แต่ก็อาจจะเป็นเหมือนในภาพยนตร์ หรือเหมือนแค่บางส่วนนั้น อันนี้แจ็คก็ไม่ทราบ เพราะเรื่องของชายชุดดำนั้นยังคงเป็นเรื่องลึกลับของโลกอยู่นั่นเอง ซึ่งในภาพยนตร์ก็คงเป็นแค่ทฤษฎีหนึ่งที่สมคบคิดกันขึ้นมา แต่ก็มีบางส่วนนะครับ ที่อิงมาจากประสบการณ์การพบเจอจริงๆ เช่นชายชุดดำคอยทำหน้าที่ปิดบังข้อมูลเรื่องมนุษย์ต่างดาวกับคนธรรมดาอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ตามความเข้าใจของคนทั่วไป มองชายชุดดำแบ่งออกเป็นสองทฤษฎี หนึ่งคือ ชายชุดดำเป็นหน่วยราชการลับเหมือนพวก เอฟ บี ไอ สองคือ ชายชุดดำเป็นมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมา ซึ่งจากที่แจ็คกล่าวมาทั้งหมดนี้ หลักฐานที่แสดงต่อสาธารณชนก็มีเพียงแค่ประสบการณ์การพบเจอกับชายชุดดำเท่านั้น ครั้งนี้แจ็คได้เก็บรวบรวมคัดเหตุการณ์สำคัญสำคัญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นกับด็อกเตอร์เฮลินเบิร์กฮอปกิน เขาทำงานเป็นที่ปรึกษาคดี ยู เอฟ โอ ในรัฐเมน เย็นวันหนึ่ง เขาได้รับโทรศัพท์จากชายปริศนา ซึ่งชายปริศนาขอนัดพบเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับคดี ยู เอฟ โอ และเพียงไม่กี่นาทีต่อมา ชายคนดังกล่าวก็มาถึงบ้านของด็อกเตอร์ ชายปริศนาแต่งชุดสูทสีดำทั้งตัว ไม่มีผมหรือคิ้ว สีผิวซีดเผือกผิดปกติ สุนัขของด็อกเตอร์เริ่มเห่าผิดปกติ เมื่อชายปริศนาเข้ามาในบ้าน หลังจากพวกเขานั่งที่โต๊ะรับแขก ชายปริศนาก็สอบถามด็อกเตอร์เกี่ยวกับหลักฐานการพบเจอ ยู เอฟ โอ ที่เขามีทั้งหมด และหลังจากนั้น ชายชุดดำก็ทายถูกว่าในกระเป๋าของด็อกเตอร์มีเหรียญอยู่สองเหรียญ แล้วชายชุดดำก็ให้เขาเอาเหรียญออกมาหนึ่งเหรียญ จากนั้นชายชุดดำก็ให้ด็อกเตอร์จับตาดูเหรียญนั้นในมือให้ดี และในขณะที่ด็อกเตอร์จับตาดูเหรียญในมือแบบตาไม่กระพริบอยู่นั้น ไม่นานจู่ๆเหรียญนั้นก็อันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาเขา แล้วชายชุดดำก็ถามด็อกเตอร์ว่าจำคดีของโอบานีฮิลที่ถูก ยู เอฟ โอ ลักพาตัวไปได้หรือไม่ ฝ่ายด็อกเตอร์ตอบว่าจำได้ โอบานีฮิลเพิ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ไม่นานนัก จากนั้นชายชุดดำก็กล่าวต่อว่าถูกต้อง ไม่มีโอบานีฮิลแล้ว เหมือนคุณไม่มีเหรียญเมื่อกี้อีกต่อไป แล้วชายชุดดำก็บอกให้ด็อกเตอร์ทำลายหลักฐานที่มีทิ้งทั้งหมด เหตุการณ์ที่สองเกิดกับอัลเบิร์ตเบนเดอร์ เขาเป็นผู้คลั่งไคล้สิ่งลึกลับรวมถึง ยู เอฟ โอ จนเขาก่อตั้งองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่อง ยู เอฟ โอ ขึ้น และเบนเดอร์ยังติดต่อกับสมาชิกองค์กร รวมถึงผู้ที่คลั่งไคล้เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวทั่วโลกผ่านนิตยสาร Space Review จดหมายข่าวได้แบ่งปันประสบการณ์การพบเจอ ยู เอฟ โอ ในสถานที่ต่างๆ และรวบรวมทฤษฎีความเป็นไปได้ไว้มากมาย และในช่วงที่เบนเดอร์เริ่มค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง ยู เอฟ โอ แบบลงลึกอยู่นั่นเอง เขาก็สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนแอบเฝ้าดูสะกดรอยตามเขาอยู่ตลอด จนคืนหนึ่ง ระหว่างที่เขาเดินอยู่บนถนนบอนสตรีท จู่ๆก็ประเชิญหน้ากับเงาดำบางอย่าง มันสะกดจิตให้เขาลอยขึ้นจากพื้น ราวกับเป็นสารเตือนภัย และที่ห้องใต้หลังคาของเขา ที่เป็นเสมือนคลังหลักฐานคดี ยู เอฟ โอ ก็มีกลิ่นเหม็นไหม้ของกำมะถัน ทำให้เบนเดอร์มั่นใจว่าตัวเขาถูกพวกมนุษย์ต่างดาวคอยจับตาดูอยู่ เบนเดอร์จึงส่งข้อความติดต่อกับพวกมนุษย์ต่างดาวที่กำลังติดตามเขาอยู่นั้น โดยการส่งจดหมายข่าวให้นิตยสารตีพิมพ์เป็นใจความว่าถึงผู้ที่อยู่ในยานอวกาศ ถึงผู้ที่เป็นเจ้าของยานที่กำลังเฝ้าสังเกตโลกเอิร์ธอยู่ เราจากองค์กร ไอ เอฟ เอส บี ต้องการติดต่อกับคุณ เราเป็นเพื่อนของคุณ แต่หลังจากที่ข้อความได้ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ออกไป ห้องใต้หลังคาของเบนเดอร์ก็ยังคงได้กลิ่นเหม็นไหม้ของกำมะถันอยู่ตลอด แล้วเบนเดอร์ก็ได้รับข้อความดังในหัวราวกับพวกมนุษย์ต่างดาวได้ใช้โทรจิตสนทนากับเขา เป็นใจความว่าให้เขาหยุดขุดคุยเรื่องของพวกมนุษย์ต่างดาวอีก แล้วที่ห้องใต้หลังคานั้นก็เกิดมีหมอกสีเหลืองมารวมตัวกันขึ้น แต่กระนั้น เบนเดอร์ก็ไม่สนใจ ยังคงประกาศบอกให้ทุกคนรอดูข่าวใหม่ ที่ไม่เคยตีพิมพ์ที่ไหนมาก่อน และหลังจากนั้นไม่นาน ในเดือนกรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็มีชายสามคนมาเยี่ยมที่บ้านของเขา เบนเดอร์เล่าว่าพวกเขาทั้งหมดแต่งกายด้วยชุดสูทสีดำ พวกเขาดูเหมือนนักบวช แต่สวมหมวกสไตล์ฮอมบวก แล้วพวกเขาก็บอกเบนเดอร์ทางโทรจิตคำเดียวว่าหยุดเผยแพร่ และก่อนพวกนั้นจะกลับออกไป ได้ยึดสำเนาของ Space Review แล้วหมอกสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นในห้องชั้นบนอีกครั้ง เบนเดอร์เล่าต่อว่าเขากลัวแทบตายและไม่สามารถกินอาหารได้หลายวัน แล้วเบนเดอร์ก็ปิดองค์กรการวิจัย ยู เอฟ โอ ไปโดยปริยาย และสองเหตุการณ์ที่แจ็คได้หยิบยกมานี้ ก็เป็นที่โจษจันที่สุดในบรรดาเหตุการณ์การพบเจอกับชายชุดดำ ซึ่งมีอีกมากมายหลายกรณีครับ โดยแทบทุกเหตุการณ์ พวกชายชุดดำจะมาเก็บหรือทำลายหลักฐานการมีอยู่ของ ยู เอฟ โอ รวมไปถึงห้ามผู้ที่พบเจอ ยู เอฟ โอ ให้อย่าบอกเรื่องนี้กับใคร สำหรับเรื่องของชายชุดดำก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปแจ็คจะมีเรื่องอะไรมานำเสนออีก ติดตามรอชมกันด้วยนะครับ บาย